สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากิน กับข้าวแซ่บๆกันนะคะ ตำถั่ว ตำถั่วแล้วก็ ถ่ายรูปให้หน่อย สักรูปหนึ่ง ตำถั่วแล้วก็ปลาดุกย่างเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แซ่บๆเลยค่ะ มาเด้อพี่น้องแล้วก็มีไข่ต้มด้วย แก้เผ็ด ผักก็จะมีผักเน่า
หืม <laughs>
ผักขา ชะอมหรือว่าชะอมนั่นแหละค่ะ หรือว่าทางนี้เขาเรียกผักเน่าแล้วก็ผักคาว มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวนำกันนะจ้ามา ยุบเลยจ้ะค่ะ อืม เขายังเขาเที่ยงกันบ่
อ่ะ ข้าวเที่ยง
อืม
ข้าวเช้ากินไปแล้ว โต๊ะมันบ่
นั่งฟัง
ใส่ปลาร้าเป็นตัวตัว
ลุย
แก้มไข่ต้ม
ยิบยามไหม
เอามาทางนี้สวย เยื้องเยื้องมาทางนี้ ลองจกมันก่อน ใส่กับปลาดุกย่าง
อืม จำเครื่องให้บอกร้ายอ่ะ
ปลาดุกใส่ย่างใส่ตะไคร้
อืม
เดี๋ยวผมนั่งจัดใหม่กัน นั่งตำได้ไม่ค่อยถนัด
นี่ นี่ขยับไปฟังข้างหลังมันจังพอดีแขนมันบ่เห็นดอก ยับไปมุม
ก็ได้ มันเห็นตีน
โอ้ปลาดุกอย่าง
ปลาดุกย่างแซ่บแซ่บปลาดุกเลี้ยงเองนะคะพี่น้อง
สุดยอดเลย มัน
กินหลายๆคนแซ่บ พอปลาเลี้ยงด้วย ฮะ
ตำบักถั่วเหรอ
อืม
ไผมักหยังก็กินอันนั้นแซ่บแบบใดก็กินแบบนั้นเนาะ อืม
โอ้ยเครื่องใส่ใส่ขมิ้นใส่ใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้
กระเทียมแหน่จักหน่อย มาย่างขายก็สิคักเลยเนาะรสนี่แซ่บแรง
อืม เฮ็ดได้เด้อือหือ
มื้อนี้งบประมาณห้าสิบบาท ถั่วสิบบาท บักนาวห้าบาท แล้วก็ซื้ออูมามิ
มะนาวที่มาจากบ้านแม่เบิดเหรอติ
อันนั้นก็ใส่อยู่ยังบ่เบิดแต่ว่าหั้นอันนี้เอาแบบ
อืมคำบักใหญ่
เปลือก ชะอมก็สิบ ผักกับ
อืม
ถึกตาติ
สะบัดน้ำตำส้มหรือน้ำน้ำล้างผัก
น่ะ <laughs> กินอยู่ฟาร์มผักก็คือกินคือกันกับกินอยู่ไร่อยู่นาเด้อพี่น้อง <laughs> หันไปทางใดก็มีแต่ป่าถ้าคืออยู่บ้านเราสิเป็นป่าข้าวเนาะยามนี้เออบ่ใส่เกิบก็มาหาหมู่อะ
แมงวันนะ
<laughs> อย่าให้มันเข้าใกล้มันบ่ใส่เกิบ
น้ำปลาร้านัว
พอดีเลยเนาะปลาดุกอะเนาะแบบเขาเอิ้นหยังล่ะบ่ใหญ่บ่น้อยนะ
ๆอืม
ปิ้ง
เสียดายผักกับน้อย
อืม อัน ถ้าสิเอาผักสลัดมากินอะพี่น้อง ก็เพิ่งสิ อั่น อิหยังเกาะ ต้น ปลูกต้นน้อยเนาะ บัดต้นใหญ่มันเราก็เก็บขายเบิดแล้ว มันบ่พอกินอยู่
ปิ้งเหลืองๆจำน้ำมันนะแซ่บ
ถ้าได้กินหม้องเครื่องมันน่ะ โอ๊ย แซ่บ ทีเด็ดค่ะพี่น้อง
อืมพริกดิ
สีก
ผู้ใดมากมาเด้อ
ผู้ใดมักสีกมักต่อนเด้อพี่น้อง
อืม
มาเด้อจ้า <laughs> พู้นน่ะ อย่าจ้ำแรงหลาย อื้อ นัวคักเนาะ ทางนี้มักกินทางหาง
โอ้หัว ชอบไปละ แรงกลางหักเหรอ
ว่าแต่บ่ายมาตั้งเค้ามาอีกล่ะฝนก็ดาย นี่ไหม้เผา อื้อ ขมอำลำ
เสียดายบ่มีผักคาด
อั่น ยามซื้อมาก็บ่มีเมนูกินกับ
อืม ปลาร้าใส่ปลาร้าเป็นตัวเลยลงไปบ้านเดี๋ยวซื้อผักคาดมานำมาไปกินกับตำส้ม พี่ว่าที่เขาย่างไข่เขาต้องย่างแบบเนี้ยเนาะ
อืม เอ้าที่เขาเฮ็ดแบบ
ใส่ขมิ้นน้ำ
คนที่เพิ่นเขาแบบว่าเฮ็ดหมักแซ่บหมักอิหยังมันหอมอะ เขาใส่ตะไคร้นำ
อืม พี่น้องลองดูนะคะ ผัด เอ้ยผัดอะก่อนหมัก หมักใส่ขมิ้น ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่กระเทียมแซ่บ
รสดี
อืม
แล้วก็ซอสหอยน้ำตาล เกลือนำจักหน่อยมันจั่ง
ย่างต้องย่างใจเย็นๆ
อืม
ถ้าย่างใจร้อนไม่ได้กินไหม้เบิด เพราะว่ามันมีซอสแล้วมันจะไหม้แซ่บหลายพี่น้องมาเด้อ
ให้มามักของเครื่องของเนี่ย
หึ ส่วนท้อง ส่วนท้องนี่มันสุดให้มันกินนะอยู่บ่
ให้อยู่
เอาหัวนะให้มัน
โกโก้น้อยจักไปไส
เอ้า
โก
มันไปอีกแล้วเหรอ
ไปล่ะลูกชายล่ะติดผู้สาวบ่กลับบ้านเลยพี่น้อง <laughs> โกโก้น้อย <laughs>
อืม
โกโก้น้อยหมอลำดาก
อืม
สาสสายาว่าแม่นผีตุกติ๊กกะโลดแล้ว
<laughs> แซ่บหลาย
เผ็ดติบ่เผ็ดปานใดให้พริกแห้งเลย
อืม
อืม
มักไปปิ้งปลาแซ่บหอม
หามาเด้อ ไปปิ้งให้กินอีก <chuckles>
กินเลย ตรงห้างมัน <laughs> ต้องอร่อยให้หรอก แซ่บแซ่บ มากินไหมมึงใส่กากิน
เพราะว่าถ้ากินเข้าไปน่ะมันสิเป็นฮวก
เรียกคำว่า ว่าที่เสากับเสาบ่ได้แซ่บหลาย เป็นคนที่มากินตำถั่วที่สุดเลย เป็นคนที่ชอบกินตำถั่วที่สุด อิ่มละ
อิ่มแล้วก็สิได้ อิ่มแล้วก็สิได้ อิหยังเกาะเพิ่นว่า
อิ่มแล้วก็ไป
อืม อิ่มแล้วก็ไป <laughs> เขาเจ้ามีแต่ว่าเว้าแล้วก็ไป ข้อยอิ่มแล้วก็สิไปเด้อพี่น้องจ้ะ <chuckles> หาเฮ็ดงานเด้อบาดนี้ อะ เบิ่งเด้อ
เอาให้เพื่อนคำหนึ่งบื้อ
เอ้า เฮ้ย
คักคักหุยบ่รวมปากเลย <laughs> เว้าได้แล้ว แซ่บมากเลยค่ะทุกคนกินกันหลายคนแซ่บๆสำหรับคลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆไปกับเมนู ตำถั่วนะคะ ใส่ปลาร้าเป็นตัวๆเองค่ะ <laughs> แซ่บๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคน กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีมงานครัวเตาฟืนหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย